ไปต่อดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่จบ รุ่งอรุณ ของคำว่าศิวิไล คือจุดเปลี่ยนของมนุษยชาติใช่ไหม ผมว่ามันใช่นะ เป็นจุด เปลี่ยนจาก ของที่ไม่ดีมันทับถมมาเยอะมากนะครับมากเหลือเกิน เซซะว่ามันเป็นพลังงานไม่บริสุทธิ์ มามากมานานมากหลายพันปี หลายพันปีนะครับ สะสมมาเยอะเหลือเกิน กว่าที่มันจะสะสางที่ไม่บริสุทธิ์ที่ว่านั้น เราถือซะว่ามันเป็นเรื่องของถ้าในเรื่องกระบวนการของพุทธศาสนาบอกว่า ทุกคนตกอยู่ในสภาวะที่บอกว่าทุกขัง ทุกขังทุกขังอนิจจัง นะทุกขังอนิจจังมันพันกันอยู่ ทุกขังอนิจจัง อนัตตาตรงกลางนี่ครับ อนัตตา อนัตตาตรงกลางนะครับจำหน่อยก็ดีครับ ก็คือระดับนิวเคลียส มันก็ยังพัวพันกันอยู่ ที่เรียกว่าทุกขังทุกขังเนี่ยครับ ทุกขังอนิจจังของคู่กัน พอเกิดปุ๊บ เป็นทุกข์ ตามด้วยเชื่อมโยงทันทีอนิจจังทันที อยู่ในท่ามกลางของอนัตตา คืออนัตตาอยู่ตรงกลางเนี่ยมันพันกันเลยนะครับ เนี่ยต้องเข้าใจให้ได้ที่พระพุทธในกฎไตรลักษณ์นะฮะ พระพุทธในกฎไตรลักษณ์นะให้รู้ไว้ นี่ไง นี่คือกฎไตรลักษณ์นั่นเนี่ย ขนาดเล็กจิ๋วก็จิ้วเร็ว กฎไตรลักษณ์อธิบายได้ทุกกรอบอ้างอิง จะอ้างอิงแบบจักรวาลก็ได้มหาจักรวาลแสนกฎจักรวาลก็ได้ จะอ้างอิง ดวงอาทิตย์ทั้งดวงก็ได้ อ้างอิงโลกนี้ทั้งใบก็ได้ อ้างอิง เอาตัวของทุกๆคนก็ยังได้ ใช่ไหม แต่สุดท้ายใช้คำว่าอ้างอิงตัวนี้จะดีที่สุด คือภาษาวิทยาศาสตร์ ถ้าใช้ภาษาพุทธศาสตร์ ก็คือเรื่องรูปกับนาม ใช่ไหม ต้องแยกรูปนามจากกันได้ด้วยจึงจะได้ตรงนี้ต้องแยกรูปแยกนามนะครับ พรุ่งนี้จะมาเห็นภาพด้วยนะครับ ภาพถ่ายมาได้ นะรูปนามมันเชื่อมโยงไงมันแยกยังไงนะครับมีภาพไม่เห็น ลุงให้ชื่อภาพว่ามีแต่ไม่เห็นเห็นแต่ไม่มี นะคนไหนมาก็จะเห็นแต่ที่หมายพวกนี้เราให้ฟังซึ่งมีรูปประกอบไว้เสร็จสรรพนะครับ รูปที่ถ่ายได้รูปของลุงงอกนี่แหละถ่ายได้โอเคไหม ถ่ายได้อยู่ในถ้ำนะครับถ้ำนี้ อ้างอิงได้นะครับมองทราบไป โอเคนะพาไปรู้เมื่อไหร่ก็ได้ถ้ำนี้ อยู่จังหวัดชัยภูมิ ของจริงๆถ่ายได้จากของจริงทั้งหมดนะครับ นั่นแหละมาจะได้รู้จะได้เห็น จะได้เข้าใจไม่ใช่นะครับพอเข้าใจแล้ว มันจะก้าวข้ามความเชื่อ พอเข้าใจปุ๊บมันก็จะก้าวข้ามความเชื่อ มีความเข้าใจเท่านั้นจะสลายความเชื่อ ครับ ครับบอกให้ทราบไว้ ตราบใดที่ไม่เข้าใจก็เชื่อทั้งนั้นแหละ เชื่อคนเกิดก่อน สารพัด108เชื่อแต่พุทธะห้ามเชื่อนะครับ ห้ามเชื่อคนเกิดก่อนเล่าสู่กันฟัง ห้ามเชื่อตำราห้ามเชื่อครูอาจารย์ ห้ามเชื่อหลักเหตุผล มีทั้งหมด10ข้อ กาลามาสูตร10ข้ออย่าลืมอ่านหน่อยนะครับ <laughs> ก็เชื่อศรัทธาศรัทธา พุทธะนี่บัญญัติเอาไว้เลยห้ามเชื่อห้ามศรัทธา <laughs> ไม่มีใครพูดเรื่องพวกนี้จากห่างนะ มีลุงคนเดียวนะมั้ง ที่อ้างอิงอ้างถึงอ้างอิง ที่พุทธะ เขาให้ไว้ใน เรื่องราวของพระไตรปิฎกก็ให้ครบมันทั้งหมดแหละครับ จริงๆเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยใช้สติปัฏฐาน4นะฮะในการตรวจสอบตัวเองนะครับ ไม่ต้องให้ใครมาตรวจสอบตัวเราเอง สติปัฏฐาน4นี่สามารถตรวจสอบตัวเองได้เองนะครับบอกให้ทราบไว้นะครับ ลุงจะเรียกว่าอภิมหาสติปัฏฐาน4นะฮะ กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาและ ธรรมานุปัสสนานะจิตตานุปัสสนา หรือจิตตานุภาพ นะ คุณคณิษฐาเนี่ยพูดถึงจิตตานุภาพก็ น่าจะเป็นหลวงพ่อวิริยังหรือเปล่าครับท่าน นะต้นทาง ก็น่าจะเป็นจากหลวงพ่อวิริยังซอย101สุขุมวิทนะ ใช่ไหมวัดอะไรวัดธรรมมงคลเลย ถามว่าใช่ไหมครับ มาจากแหล่งนั้นหรือเปล่าครับเพราะว่าใช้คำว่าจิตตานุภาพนะครับ พลังจิตตานุภาพ ใช่ไหมเปิดเผยเลยครับ ถ้าลุงจะเดานะครับ นะพี่นะเอาละไปต่อจริงๆไม่มีอะไรมากมายหรอกครับคำว่ารุ่งอรุณ ของศิวิไลคือจุดเปลี่ยน ภาษานี่มันดักเอาไว้เฉยๆ บุญเลี้ยง ใช่ค่ะ คนคนเดียวเหรอ คุณบุญเลี้ยงใช่ค่ะคืออะไรครับ อยู่ๆก็พูดมาใช่ค่ะ ลุงก็เดาทางไม่ถูกนะครับ เหมือนคุณบุญเลี้ยงขำเมืองนะครับ ใช่ไหมคุณนิษฐา ช่วยพิมพ์มาด้วยครับให้ต่อภาษากันอยู่นะครับ ใช่กับไม่ใช่ไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่ก็แค่นั้นเอง บุญเลี้ยงพลังจิตานุภาพ ก็แปลว่าต้นทาง ก็มาจาก หลวงพ่อวิริยัง ใช่นะครับจิตานุภาพ ใช่ไหมครับคุณธนิสาคือคุณคณิษฐา ถูกต้องครับ คุณฟลุก โอเคครับ ต่อไปนี้มนุษย์ทุกคนจะรู้เองนะฮะรู้จักตัวเองนะเช่น มาจากว่ากายานุปัสสนาเนี่ยครับ จะรู้เองจะรู้ง่ายด้วย ดีนะที่ยกย่องครูบาอาจารย์ ที่เคยมีนู่นนี่มาให้ได้สืบสานตามมานะฮะ อาจจะเป็นพระสงฆ์องค์เณร แต่รุ่นแต่ปู่ม่วงปู่มั่นปู่แหวนปู่อะไรต่างๆสารพัด108ปู่ก็แล้วกัน เยอะแยะเรื่องปู่เนี่ย โอเคนะ ยุคต่อไปนี้มันไม่ใช่เรื่องปู่แล้วมันเรื่องของตัวเรานะครับ ตัวเราทุกคนทุกท่านคำว่าตัวเรานะฮะ ทุกคนทั้งหญิงและชายต่างวัยต่างขนาด จะรู้จักสิ่งนี้ได้โดยง่ายนะครับ โอเคนะถูกต้องครับ โสดาบันครับคุณฟลุก นะ โสดาบันเนี่ยลุงจะบอกว่าเข้าถึงพลังงานบริสุทธิ์ได้ 25% นะครับเห็นไหม สกิทาเข้าถึงพลังงานบริสุทธิ์ได้ถึง 50% ไม่น้อยกว่า 50 อัพนะครับ อนาคามีเข้าถึงพลังงานบริสุทธิ์ 70% อัพ 75% อัพ ถ้าอรหันต์ก็ เข้าถึงพลังงานบริสุทธิ์ 100% เป๊ะ หรืออัพก็ยังได้ พอได้ไหมครับลุงจะพูดเรื่องของพลังงานบริสุทธิ์มากกว่านะครับ บอกให้ทราบว่า ลุงจะโยงมาหาเป็นพลังงานหมดเวลาพูดจาสิ่งเหล่านี้นะครับ ขอให้เข้าใจทางฝั่งลุงนิดนึง วิญญาณเป็นคือพลังงานนะฮะคำว่าวิญญาณ วิญญาณในภาษาของพุทธศาสนามีอยู่สองคำ คำที่หนึ่ง เริ่มต้นมาจากปฏิจจสมุปบาท อวิชชา เป็นต้นเหตุให้เกิดสังขารสังขารเนี่ยแปลว่าปรุงแต่ง นะถ้าแปลมาอย่างวิทยาศาสตร์คือเรื่องของคลื่นนะครับคลื่นกับความถี่นะฮะ นั่น คลื่นกับความถี่ หรือการสั่นสะเทือนก็ไม่ผิดนะฮะ วิญญาณ เดี๋ยวนะอวิชชาก่อให้เกิดสังขาร สังขารก่อให้เกิดวิญญาณวิญญาณตรงนี้คือพลังงานไม่บริสุทธิ์นะจำด้วยครับ ทีนี้วิญญาณที่อยู่ในเกณฑ์บริสุทธิ์ก็คือมาจากขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณตัวนี้คือพลังงานบริสุทธิ์นะครับ เห็นไหม พอได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นลุงจะมายืนอยู่ที่ พลังงานบริสุทธิ์ นะมาจากจิตบริสุทธิ์ โอเคนะ ลุงเผยแพร่ตรงนี้อยู่นะครับ ส่วนทางท่าน จะไปศึกษาไงมาก็ตามทีมันเข้าร่องเดียวกันได้ไหมครับหรือมันขัดแย้งกันหรือว่าย้อนแย้งกัน ถ้าหากว่าลุงไปย้อนแย้งท่านลุงก็ต้องบอกขออภัย <laughs> โอเคไหมมันไปย้อนแย้งของแต่ละใคร <laughs> ใช่ไหมครับ นะพี่นะ <coughs> ลุงครับถ้าใช้สติ คุณเรนะฮะลุงครับถ้าใช้สติ จดจ่ออยู่ที่แสงสว่างอย่างเดียว จะสามารถแยกรูปแยกนามได้ไหมครับ ฟังให้ดีนะแสงสว่าง คำว่าแสงสว่างมันไม่ใช่ไฟนะ มันไม่ใช่ไฟที่เรามองเห็นแสงสว่างเปิดไฟเห็นแสงสว่างไม่ใช่แบบนี้นะครับ ความหมายของแสงสว่างคือ จิตคือความสว่าง แต่ต้องเป็นความสว่างที่เห็นได้ในขณะที่เราอยู่ในที่มืด นั่นแหละคือจิตคือความสว่างคือตรงนั้น ลุงจะเรียกว่าอัตลักษณ์ของจิต นะครับว่าจิตคืออะไร จิตคือความสว่าง แต่ต้องเป็นความสว่างที่เห็นได้ในที่มืด ตรงนี้นะครับที่มันย้อนแย้งมากที่สุดของมนุษยชาติ ลุงมันบ้าไปแล้ว ในที่มืดที่ไหนมันจะมีความสว่างเห็นไหมย้อนแย้งลุงเต็มเป่าเลย เห็นไหม ก็เพราะสิ่งนี้นะที่ลุงจะพูดไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใครแน่ๆอยู่แล้วเรื่องจิตเนี่ย แล้วก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีใครเหมือน ยกเว้นคนที่เห็นความสว่างที่มืด จึงจะ เข้ามาฝั่งลุง จึงจะเห็นด้วยกับฝั่งลุง โอเคไหม จะเห็นด้วยเองนะครับคนนี้จะเห็นด้วยเอง ยุคนี้นะครับเป็นยุคที่ มนุษย์จะเห็นความสว่างที่มืด ความจริง ลุงจะทำให้เห็นเมื่อไหร่ก็ได้ มาบ้านลุงสิลุงมีห้องมืดอยู่นะให้รู้ไว้ จะห้องมืดที่ลุงคุยอยู่เนี่ยคือห้องมืดนะเนี่ย ห้องเก็บเสียงห้อง ที่ลุงอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นห้องมืด นะ จะให้เห็นแสงสว่างให้เห็นความสว่างในที่มืด ทุกรายด้วย100 รายก็คือ100 รายด้วย ภายในไม่เกิน1 นาทีด้วย ไม่เกิน20 วินาทีด้วย บอกให้รู้ไว้ให้รู้ล่วงหน้าด้วย นะถ้าใครอยากพิสูจน์สิ่งที่บอกว่า จะเห็นความสว่างที่มืดก็เชิญมาได้หมดแหละลุงมีความพร้อมนะ ที่จะให้ดูให้รู้ให้เห็นนะครับมีความพร้อม ที่บ้านลุงนี่แหละโอเคไหม จบแล้วนะทีนี้นะ จริงๆไปไปมานะครับ ไม่ไอเรื่องของว่ารุ่งอรุณ ของคำว่าศิวิไล คือจุดเปลี่ยน ของ มนุษยชาติใช่ไหม ก็ตอบว่าใช่ มันอยู่ที่ว่ามันเปลี่ยนยังไงอ่ะ ใช่ไหมครับ มันเปลี่ยนยังไง มันจะเปลี่ยนได้โดยง่ายดายนะครับว่า ถ้าใครก็ตามที่หลับตา อยู่ในท่ามกลางความมืดเห็นความสว่าง มันจะดูออกเองครับมันมืดที่เขาเท่าไหร่เพราะมันตาใครตาใครใช่ไหมล่ะ นั่นนะฮะพอเริ่มเห็นความสว่างนั่นนะครับมันคือถือว่าจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนเข้าสู่ศิวิไล โปรดรับทราบหน่อยครับท่านที่อยู่หน้าจอด้วยครับ ครับ สูดหายใจเข้าไป กลั้นลมหายใจเข้าไว้ มันจะ พลังงานมันจะฟื้นฟูให้เองครับ นะการงับอากาศเป็นลุงหงอกคือต้นตำรับนะครับ งับอากาศ นะทำให้เกิดความรู้สึกอะไรต่างๆสารพัดแต่ตรงนี้ต้องการอยากจะให้รู้ภายในตา นะครับ การงับอากาศงับอากาศนะ พอได้นะ พอได้นะครับ รุ่งอรุณ ของคำว่าศิวิไล คือจุดเปลี่ยน ของมนุษยชาติคำว่ามนุษยชาติมันหมายความรวมถึง ทั้งหญิงและชายต่างวัยต่างขนาดนะครับจับด้วยครับ ไม่เลือกเพศไม่เลือกวัย ไม่เลือกความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อของ วัฒนธรรมใดก็ตามในโลกใบนี้ มนุษย์จะเข้าสู่จุดนี้จุดเดียวกัน จุดศิวิไล โอเคนะ โอเคนะ หรือในหนึ่งอีกอันหนึ่งว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย มีผู้คนจะบอกว่าศาสนาจะไม่มี ผมบอกว่าศาสนามีแน่นอนนะครับ แต่จะมีเพียงศาสนาเดียว คำว่าศาสนาเดียวคือศาสนาอะไร ถ้าไปถามนักวิทยาศาสตร์ คนนั้นชื่อว่าไอน์สไตน์ มีผู้คนถามไอน์สไตน์ก่อนที่เขาจะตายจากโลกนี้ไป เพราะไอน์สไตน์เขาไม่เคยเชื่อเรื่อง ศาสนา ตอนเด็กๆพ่อแม่เขาพาเข้าไปโบสถ์วิหาร ไอน์สไตน์ไม่เอาไม่ไปด้วยเล่นในสนามเด็กเล่น ไม่เข้าเสียเวลาว่างั้นเถอะ คือเขาไม่เชื่อเรื่องศาสนา โอเคไหม แต่เอาเถอะสุดท้ายก่อนจะตายจากโลกเพราะศาสนามีอยู่ในโลกนี้มาตั้งนานนักหนาแล้วศาสนาเยอะแยะศาสนาโอเคไหม ครับ ก่อนจะตายมีคนถามว่าไอน์สไตน์เธอก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตองอูแล้ววิทยาศาสตร์ไม่มีใคร เหนือกว่าเธอแล้วในยุคสมัยนี้ ไหนๆก็ไหนๆถ้าจะเลือกเชื่อมั่งศาสนาเนี่ย ถ้าจะเลือกเชื่อมั่ง ถามจริงจะเชื่อศาสนาอะไร คำตอบที่เขาออกมานะบอกว่า เขาเชื่อด้านศาสนาพุทธ มันก็มีคำถามว่านักวิทยาศาสตร์ทำไมเธอจึงเชื่อศาสนาพุทธ ไอน์สไตน์บอกว่าเพราะเป็นศาสนาแห่งอนาคต แปลว่า คนที่ถามไอน์สไตน์เนี่ย ในวันเวลานั้น อนาคตแปลว่าเขาตายจากโลกนี้ไปแล้วนะ ผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามาทางด้านศาสนาพุทธ เขาบอกว่าเพราะ เป็นศาสนาแห่งอนาคต ยังไม่พอ เขายังตอบไปด้วยว่าเป็นศาสนาแห่งจักรวาลด้วยครับ นะ ไว้ว่าจักรวาลเนี่ยแต่ไม่รู้จักแก่นแท้หลักธรรมของ พระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ สรุปกันแล้วกันเนาะเรื่องศาสนา มีคำว่าพระพุทธพระธรรม และพระอรหันต์ทั้งหมด รู้ตามพระพุทธเจ้าทั้งหมด แปลว่าเข้าถึงพระธรรม คำว่าพระธรรมที่พระพุทธเจ้าค้นพบ มันจะตรงกับคำว่าพระเจ้าที่ชาวโลกพูดถึงเป็นสิ่งเดียวกันครับท่าน นี่คือภาษาลุงหงอกนะครับ งานใครก็ตามที่มีพระเจ้าอยู่ในหัวใจ พระเจ้าคือ the God only นะฮะ ลุงจะเรียกว่า pure God นะครับ pure God นะครับ ไม่ใช่ God ทั่วๆไปนะครับมีเพียงหนึ่งเดียว pure God กับคำว่าพระธรรมที่พระพุทธเจ้าค้นพบคือสิ่งเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้น ชาว God ทั้งหลาย กับ ชาว กลุ่มสาธุมันก็มนุษย์เหมือนกันนั่นแหละ โอเคไหม ทุกชีวิตมีค่าเท่ากัน คนเกิดก่อนต่างหากที่เขาพากันแบ่งแยกชีวิต เป็นกันมานานแล้วแหละครับเป็นกันมาตั้งแต่ยุคอียิปต์นู่นนะครับ โอเคนะ 5-6 พันปีเป็นอย่างน้อยที่สืบสานได้นะครับ บัดนี้ ยุคศิวิไลมันเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยน จากอะไร จากเละตุ้มเป๊ะกันแล้วกันมาเป็นของใหม่ ของเก่ามันจะหายไปของเก่าของใหม่จะมาแทนที่ พอรับไหมครับคำนี้ ของเก่าจะหายไปเพราะว่าระบบจักรวาลมันเปลี่ยนมันปรับมันเปลี่ยน มันมาจากซูเปอร์โนวาที่ลุงพูดแต่ตอนต้นรายการแล้วนะครับ ดาวนิวตรอน ครับที่มันครองตัวเองไม่ได้ มันก็ต้องระเบิด นั่นคือพลังงานบริสุทธิ์ของดาวนิวตรอนคือพลังงานบริสุทธิ์ เพราะว่ามันแน่นมีความคำว่าควบแน่นมันจะเหมือนกับบิ๊กแบงครับ เหมือนกับบิ๊กแบง แต่ คนละบริบทในการที่อธิบายเรื่องบิ๊กแบงคนละเรื่องกับบิ๊กแบงนะครับบิ๊กแบงมันเป็นที่มา ทั้งหมด นะ แต่ทางด้านซูเปอร์โนวานี้มันเหมือนกับเกิดขึ้นตั้งอยู่สลายไป เป็นของธรรมดาตามหลักของพุทธะให้ไว้กับชาวโลก โอเคไหม มันจะเข้ามาร่องพวกนี้ทั้งหมดต่อไปนี้ มนุษย์ก็จะมีการเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนเพราะความกดความดันความชื้น และความร้อนของอากาศมันบีบรัดนะมันจะเปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนความนึกคิด จากเดิมๆมาเป็นของใหม่ ก็เลยถือว่าเป็นลักษณะศิวิไลเนี่ยมันสามารถที่จะรู้ได้ด้วยตัวเอง ครับ รู้ได้ด้วยตัวเองเพราะมันเป็นเรื่องของตัวเอง ก็สรุปความว่ามนุษย์จะรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น นะมนุษย์จะไม่ได้ฟังจะไม่ได้เชื่อบุคคลอื่นแล้วล่ะ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นนักบวชหรือนักเบียดก็ตามที นะเขาก็ฟังไปงั้นแหละ สุดท้าย เรื่องนักบวชนักเบียด ก็จะไปตามกระแส มนุษย์ทุกคนจะรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น โอเคนะครับ หวังว่าคงจะ get into ครับนี่คือคำว่า จุดเปลี่ยนของคำว่าศิวิไล อีกครั้งนึงฮะมนุษย์จะรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น เช่นรู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองเห็นตัวเองจนหมดตัวตนของตัวเราเองซึ่งเป็นสิทธิโดยชอบธรรมสมบูรณ์และบริบูรณ์ที่สุด จบนะครับ หวังว่าคงจะ เข้าใจคำว่าศิวิไล ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยน นะลุงก็ เล่าให้ฟังในเพียงเท่านี้แหละครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับท่านนะครับ พรุ่งนี้อาจจะไม่เจอเพราะว่าลุงมีงานใช่ไหมล่ะ มีงานตอนเย็นพรุ่งนี้คงจะต้อง รายการไลฟ์สดก็คงต้องแต่พรุ่งนี้จะมีไลฟ์สดตลอดเวลานะครับ คนไหนมาไม่ได้ก็ดูผ่านจอเอา คนไหนมาได้ก็อยากจะให้มาเพราะว่า อย่าลืมว่าที่นั่งก็มีให้เฉพาะนะฮะ อย่าลืมลงทะเบียนมาก่อนนะฮะเพราะลงทะเบียนไม่ยากแล้วแต่ มันอยู่ในนี่แค่ถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ ที่ในจอ TikTok Face แล้ว YouTube มีอยู่แล้วเนี่ย นั่นแหละครับก็ลงทะเบียนมา แล้วทางด้านฝั่งทำงานที่นี่ก็จะมี บัตรมีอะไรต่างๆเพราะว่ามันจะมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะครับ โอเคนะ เจอกันวันพรุ่งนี้ วันที่ลุงหงอกไม่เกิด 18 พฤษภา นะพี่นะและส่วนการไลฟ์สด ก็ต้องงดแหละครับเพราะว่าลุงก็ต้องแอร์แลแถวันพรุ่งนี้ <laughs> แปลว่า คำว่าแอร์แลแถหมายความ คนเดียวยืนพูดทั้งวันเนี่ย <laughs> มันจะไม่แอร์แลแถเนี่ย80 บวก 1เข้าไปแล้วเนี่ย โอเคครับเจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะพรุ่งนี้ใคร ไม่ไปไหนมาไหนก็ประกอบสมาชีพให้ได้ตามปกติกันแล้วกันนะ ขอให้พอกินพอใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือขอเหลือพอทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองการงานบริวารและทรัพย์สินขันที่หามาได้ทุกผู้ทุกคนเด้อครั้นจะเดินทางใกล้ไกลซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนมืดหรือสว่างทุกรอบที่ล้อหมุนทุกก้าวที่เดินจะเป็นทางน้ำบกและอากาศขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ เด้อ <laughs> พรุ่งนี้เช้าอย่าลืมใส่บาตรยามเช้าล่ะ นะ ต่อไปเอซ่า นะชาว TikTok ส่งอะไรมาคูณกลับเกินกว่า500เท่าทุกคนทุกท่านนะครับท่านจะส่งอะไรมาก็สุดแต่ ส่งขี้หมามาก็เอาขี้หมากลับคืนไป เกินกว่า500เท่า โอเคไหมเข้าใจไหมคำพูดอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวถือภาษาลุงนะครับ ไปแล้วเด้อสิบอกหาย3 2เป๊ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก จบตอนนี้โอเคจบ กดจบไปเรียบร้อยแล้ว โอเคเข้าใจครับท่านโอเคตืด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  เขาถามว่ามีปัญหาทางเทคนิคระหว่างไลฟ์สดนี้หรือไม่ลุงต้องตอบว่าไม่มีครับ กดไม่มี TikTok ก็ถามมาโอเคใส่เครื่องหมายถูก จบข่าว โอเคครับ จบ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคการเมืองที่มาแรงและเนื้อหอมที่สุดในตอนนี้
พอ เรื่องการเมืองการนายอย่ามายุ่งการเมืองไม่ยุ่งการเมืองไม่เกี่ยวอยู่แล้วล่ะ โอเคมาจุดเอาละไม่มีอะไรเพิ่มเติม ปิดไฟใส่กลอน แล้วเข้ามุงนอนและคิดถึงใบหน้าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอากงอาม่าชัดชาชัดชา หลับจ้ะพร้อมๆมีความสุขสุขเถิดสุขเถิดเช้าประชาลุงงอกลุงงอกเกินบ้าและเกินบ้า ขออนุญาตมาคุ้มภัยที่ในมุ้งในรั้วทุกมุ้งแหละทุกรั้วทั่วไปทั่ว ราชอาณาจักรไทยรวมทั้งคนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยด้วยเด้อ ไปแล้วนะสิบอกให้สาธุอามินอาเมนอาเมน สาธุอามินอาเมน อามิน อาเมนโอมและ อมิตรพุทธ thank you very big จบข่าวครับท่าน ปืดปืดโป๊ะ